ตอนนั้นเอารถไปเคลมอู่เขาก็บอกว่าอะไหล่รถประมาณหนึ่งเดือนถึงจะได้ พี่ก็เลยโทรไปที่คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง เขาก็ประสานงานให้เราเร็ว ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ได้เอารถไปเข้าอู่ เร็วจริงประทับใจจริงค่ะ ซื้อประกันกับประกันติดโล่มา สี่ ปีแล้วค่ะที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าเห็นในทีวีเขามีผ่อน
ค่ะ
สิบ เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เลยสนใจก็เลยเข้าไปที่สาขา เขาก็แนะนำประกันให้เราว่าของบริษัทนี้มีทุนประกันเท่าไหร่ ให้ข้อมูลครบถ้วนก็เลยสนใจ แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อประกัน มีรถสามคันก็ซื้อประกันที่นี่ทุกคันเลยค่ะ ตอนนั้นจะเอารถไปเคลมคิ้วล้อ แล้วอู่เขาบอกว่าไอ้อะไหล่นี้รอนานเกือบประมาณสักเดือนหนึ่งก็เลยร้อนใจแล้วก็เลยโทรไปที่คอลเซ็นเตอร์ให้เร่งประสานงานให้เรา รอไปสักอาทิตย์ก็โทรมาบอกเราว่าเอารถไปเข้าอู่ได้เลยค่ะอะไหล่รถมาแล้ว เร็วกว่าเราประสานงานเองแล้วก็ให้ตรวจสอบอะไหล่รถ ตรวจสอบอะไรที่เราเคลมว่าอยู่ครบไหม รถก็ได้เร็วออกจากอู่เร็ว ยิ่งทำให้เราประทับใจเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวเราเลยค่ะ สบายใจแล้วก็มีสาขาใกล้บ้าน ให้บริการดีมีปัญหาอะไรให้ปรึกษาได้ทุกอย่างเลยค่ะ ประกันติดโล่เขาดูแลเราดีจริงๆค่ะ